และนี่คือเหตุผลที่คุณไม่ควรกระโดดลงน้ำแบบมั่วซั่ว บอกเลยว่าอย่ากระพริบตาเด็ดขาดเพราะคลิปนี้อาจจะทำให้คุณไม่กล้าเล่นน้ำอีกเลย เพราะนี่คือ ฉลาม นักล่าผู้ไร้ความปราณีที่อาจกำลังจ้องมองคุณอยู่ ถ้าพูดถึงกิจกรรมกลางแจ้งอย่างการเล่นน้ำหรือการกระโดดจากที่สูงลงทะเล หลายคนคงนึกถึงความสนุกความตื่นเต้น และความเย็นสดชื่นของสายน้ำใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน คุณแน่ใจแล้วหรือว่าสิ่งที่อยู่ใต้น้ำเป็นแค่คลื่นใสและฝูงปลาธรรมดา เพราะบางครั้งใต้น้ำอาจมีนักล่าซุ่มรออยู่ เพราะฉลามคือเครื่องจักรสังหารแห่งท้องทะเล ด้วยฟันที่แหลมคมที่กัดกระดูกได้ขาดในพริบตา สัญชาตญาณนักล่าที่ไม่มีความปราณีและความเร็วที่สามารถพุ่งเข้าโจมตีเหยื่อก่อนที่มันจะรู้ตัว คุณไม่มีทางเอาชนะมันได้ในน้ำ และที่น่ากลัวที่สุดคือคุณอาจไม่เห็นมันเลยจนกว่ามันจะอยู่ใกล้แค่เอื้อม ถ้าคุณกระโดดลงน้ำแบบไม่ดูตามาตาเรือฉลามอาจคิดว่าคุณเป็นเหยื่อที่กำลังตกใจ และแน่นอน ฉลามไม่ใช่สายมังสวิรัติการเคลื่อนไหวแบบกระเสือกกระสนในน้ำอาจไปกระตุ้นสัญชาตญาณล่าเหยื่อของมัน และทำให้คุณกลายเป็นมื้อพิเศษโดยไม่รู้ตัว หนึ่งในเคสที่น่ากลัวที่สุดเกิดขึ้นในปี 2019 กับจอร์แดนลินซี่ หญิงสาววัย 21 ปีจากสหรัฐที่กำลังกระโดดลงน้ำเล่นกับครอบครัวระหว่างทริปดำน้ำตื้นที่บาฮามาส เธอไม่รู้เลยว่าฉลามเสือหลายตัวกำลังซุ่มอยู่ใต้น้ำก่อนที่มันจะพุ่งเข้าโจมตีเธออย่างไม่ทันตั้งตัว ฉลามกัดเธออย่างรุนแรงที่แขนขาและลำตัวจนได้รับบาดเจ็บสาหัส แม้ว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะรีบนำตัวเธอส่งโรงพยาบาล แต่เธอก็ไม่รอดจากบาดแผลที่รุนแรงเกินไป เหตุการณ์นี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าแม้น้ำจะดูสงบแต่ก็อาจซ่อนอันตรายไว้เสมอ ดังนั้นถ้าเห็นป้ายเตือนหรือมีการแจ้งเตือนฉลามอย่าเสี่ยงเด็ดขาด